ข่าวนี้เรามาต่อกันที่กิจกรรมกันบ้างนะครับ ชมรมปัญจศีลัตเทศบาลเมืองสุไหงโกลกนะครับจัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ หรือว่าที่เราเรียกกันว่าสอบขึ้นสายนะครับเพื่อวัดความรู้และก็ทดสอบสมรรถภาพทางร่างกาย จิตใจ อารมณ์ แล้วก็สติปัญญาครับ ชมรมปัญจศีลัตเทศบาลเมืองสุไหงโกลกนะครับได้มีการจัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ หรือว่าสอบขึ้นสายครั้งที่2นะครับประจำปี 2558 ระหว่างวันที่ 24 ถึง 25 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับณศูนย์วิจัยพันธุ์สัตว์ป่าพุนะครับฮาราบาลาอำเภอแว้งจังหวัดนราธิวาสเพื่อทดสอบสมรรถภาพทางร่างกาย จิตใจ อารมณ์ และสติปัญญานะครับรวมถึงเป็นการเรียงลำดับการฝึกฝนให้นักกีฬานะครับมีศักยภาพเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับโดยฝึกให้มีพละกำลังร่างกายที่แข็งแรง สามารถวิ่งระยะทาง 10 กิโลเมตรได้นะครับมีการฝึกระเบียบวินัย ฝึกความอดทน มีความสามัคคี ความเสียสละ และมีความเป็นผู้นำนะครับซึ่งมีผู้เข้าร่วมการสอบขึ้นสายในครั้งนี้ รวมทั้งสิ้นนะครับ 40 คนนะครับและสามารถสอบผ่าน ด่านทดสอบในครั้งนี้ได้หมดนะครับสำหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะครับได้รับความร่วมมือจากเทศบาลเมืองสุไหงโกลก คณะกรรมการชมรมปัญจศีลัตเทศบาลเมืองสุไหงโกลกนะครับผู้ใหญ่บ้านบ้านบาลานะครับหัวหน้าศูนย์วิจัยป่าฮาราบาลา ผู้กำกับการสภ.โละจูดนะครับผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจทหารพรานที่ 11นะครับที่ว่าการอำเภอแว้ง สมาชิกอส.อำเภอแว้งนะครับโรงพยาบาล เลาะจูดนะครับและโรงพยาบาลแว้งที่ดูแลอำนวยความสะดวกตลอดการจัดโครงการนะครับด้านชมรมปัญจศีลัตเทศบาลเมืองสุไหงโกลกนะครับได้มีการจัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการหรือสอบขึ้นสายครั้งที่ 2 ประจำปี 2558 นอกจากเป็นการสอบขึ้นสายเป็นประจำทุกปีปีละ 2 ครั้งแล้วนะครับยังเป็นการเตรียมความพร้อมของนักกีฬาเพื่อเข้าร่วมการแข่งขันชิงแชมป์ภาคใต้ที่จังหวัดยะลาในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับรวมถึงการชิงแชมป์ประเทศไทยที่จังหวัดจันทบุรีในต้นปี 2559 ที่จะมาถึงนั่นเองครับ